สวัสดีครับ เอ่อวันนี้เอ่ออยากจะพูดถึงเรื่องเอ่อ บางครั้งเด็กๆบางคนนะครับ มาซ้อมสักพักหนึ่ง แป๊บเดียวก็คือบอกว่าปวดท้อง วิ่งไม่ไหว นะครับ คือ มันเหมือนกับว่า เอ่อก่อนจะซ้อมเขาอาจจะเลิกเรียนแล้วรีบกินอะไรกินข้าวหรือว่ากินอะไรเยอะๆแล้วกลับมา ลงมาซ้อมเลยนะ ทำให้มันปวดท้องตลอด เอ่ออยากจะเอ่อให้อธิบายฟังว่าทำไมถึงปวดท้อง ชัดเจนนะครับ เมื่อเอ่อน้องๆเขากินข้าวแล้ว อาหารที่เรากินไป เข้าไปอยู่ที่ กระเพาะ ภายในนะครับ กระเพาะทำให้เอ่อมันต้องทำงานย่อยอาหาร แต่ตอนที่ย่อยอาหารต้องใช้เลือด เยอะนะครับ เมื่อเราคนเรากินข้าวปุ๊บ มันกับข้าวอาหารอยู่ในกระเพาะ เลือดของ ภายในร่างกายเราจะมุ่งไปอยู่ที่ บริเวณกระเพาะนะครับ เพื่อที่จะช่วยย่อยอาหาร แต่ทีนี้น้องๆ ไปกินข้าวมาแล้ว แทนที่จะเอาเลือดมาช่วยย่อยอาหารแต่น้องๆมาวิ่งทำให้เลือดที่อยู่ในช่วงบริเวณกระเพาะ เพื่อที่จะช่วยย่อยอาหาร เลือด พวกนั้นกระจาย ร่างกายทุกส่วนเพราะว่าเรา ออกกำลังกายอยู่นะครับ ก็ทำให้ กระเพาะต้องทำงานต่อเนื่อง แต่เลือดมันออกกระจายไม่มีเลือดอยู่ มันก็ต้องมีออกซิเจนที่อยู่ในเลือดทำให้มันเพื่อลดย่อยอาหารด้วยนะครับแต่เลือดไม่มี ทำให้กระเพาะ จะทำงานเอง โดยที่เอาออกซิเจนนะครับ จากน้ำในของร่างกายของเราอ่ะ เอา อนุมูลอิสระนะครับ เป็นออกซิเจน อยู่ในภายในตัวเราที่น้ำใน อยู่ที่ร่างกายเรานะครับเอาตัวนั้นมาทำ อนุมูลอิสระ นะครับก็เลยมันคืออนุมูลอิสระมันเกิดขึ้นออกมาภายในเยอะทำให้ มีอาการปวดท้องนะครับ แต่สารที่อนุมูลอิสระภายในร่างกายของเรานะครับ ตัวนั้นคือทำให้เป็นตัวแปรที่ทำให้มันมีโรค ต่างๆที่เกี่ยวกับอวัยวะภายในเยอะนะครับ เพราะฉะนั้น คนที่มีอายุเยอะนะครับอาจจะอายุวัยวัยกลางหรือว่าผู้สูงอายุ เพิ่งกินข้าวมาออกกำลังกายปุ๊บทำให้ อนุมูลอิสระก็ขึ้นเยอะไปทำให้มันมีการโรคต่างๆที่เกี่ยวกับ คนมีอายุนะครับ เยอะนะ ส่วนเด็กๆนะครับ คุณจะไปออกกำลังกาย ถ้าเวลาไม่เยอะคุณต้องกินเล็กๆน้อยๆ อาจจะเป็นพวกที่อาหารที่เสริมเสริมนะครับ ผลไม้ กล้วยหรือ นมเล็กๆนิดๆนะครับ เพื่อที่จะมา ออกกำลังกายไม่ปวดท้องนะครับอาจจะอาหารย่อยได้ง่ายๆเร็ว ทำให้กระเพาะไม่ต้องจำเป็นทำงานหนัก แล้วเอาต้องผลิตอนุมูลอิสระภายในนะครับ ทำให้มันปวดท้อง ได้อยู่เพราะฉะนั้นก่อนจะมาซ้อม คุณต้องอย่างน้อยประมาณสามชั่วโมง ขั้นต่ำสองชั่วโมงครึ่ง ก่อนที่จะมาทำงานนะครับ มาออกกำลังกายหรือว่าฝึกซ้อมนะครับคุณต้องอืม กินก่อนไม่ก็เวลาน้อยแต่หิวก็คือกินเล็กๆน้อยๆน้อยๆกล้วยเล็กๆนิดนึงประมาณนั้นนะครับอย่าลืมนะครับถ้าคุณกิน อาหารเยอะแล้วก็มาลงสนามปวดท้องแน่นอนนะครับ โอเคไหมครับ ครับโอเคนะครับ